สวัสดีครับ พบกับรายการหุ้นอินไซด์ทอล์คนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นะครับพิเศษนะฮะ ซี อี โอ หรือว่าคุณมัลลิกาแก่กล้านะฮะถือว่าเป็นผู้บริหารของ DEXON นะฮะเทคโนโลยีนะต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันว่า เขากำลังที่จะเข้าตลาดหุ้นนะไม่เดือนมีนาคมก็เดือนเมษายนนี้เดือนแห่งความร้อนแรงนะครับมัลลิกาช่วยแนะนำกิจการหน่อยครับว่ามีเส้นทางในการที่จะเข้าสู่ ไอ พี โอ นี้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ก็โดยลักษณะธุรกิจของ DEXON นะคะ เราเป็นผู้ให้บริการทางตรวจสอบทางวิศวกรรมนะคะ
ครับผม
รวมถึงเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีที่ใช้ในการตรวจสอบโครงสร้างในโรงงานอุตสาหกรรม ทุกกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะ
อืม ครับผม
แล้วก็ณวันนี้เรามองว่าศักยภาพของบริษัทเนี่ยพร้อมที่จะเติบโต เรามองเห็น opportunity ทางการตลาดที่สามารถที่จะขยายฐานบริการออกไปในระดับ global reach ได้
ครับผม
ในตรงจุดนี้มีเรื่องของการปรึกษากับทางคณะกรรมการบริษัท รวมถึงระดับผู้บริหารเกี่ยวกับเรื่องของแผนการเติบโตในอนาคต จึงเป็นที่มาในเรื่องของการวางแผนในการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์
ครับผม ครับผม
เพื่อที่จะนำทุนจดทะเบียนที่ได้ไปเป็นทุนในการขยายธุรกิจในอนาคตค่ะ
ครับผมนะเรียกว่าเห็นว่าจะ ไอ พี โอ ในหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านหุ้นนิดๆตรงจุดนี้เราใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจนานไหมฮะกว่าที่แบบว่าเฮ้ยเราจะเคาะแผนเข้าตลาดหุ้นแล้วเราจะ
ใช่ค่ะ
ไอ พี โอ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านหุ้นจุดนี้ฮะ
ระยะเวลาในการตัดสินใจไม่ยาวนานแต่ว่า process ในการแต่งตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นไปตามขบวนการและขั้นตอน
ครับผม
ซึ่งก็ take time พอสมควรค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะเรียกว่าระดมทุนครั้งนี้เราคิดว่าจะเอาเงินระดมทุนเนี้ยไปทำอะไรบ้างนะในการขยายธุรกิจตรงนี้ฮะ
ค่ะสำหรับแผนการขยายธุรกิจหลังจากที่ได้รับเงินจากการระดมทุนนะคะ เราวางแผนเอาไว้สี่ สี่ส่วน
ครับผม
ส่วนแรกเนี่ยเรามองเห็นถึงเรื่องของโอกาสการเติบโต จากการใช้เทคโนโลยีที่เรามีใน in-house นะคะ ไปขยายตลาดในเรื่องของ inline inspection ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา รวมถึงพื้นที่ในประเทศยุโรป อันนี้คือแผนที่หนึ่งนะคะ
อืม ครับผม
แผนที่สองเนี่ยด้วย core business ของ DEXON เนี่ยเติบโตมาจากการพัฒนาเทคโนโลยี in-house ทางด้านของ inline inspection เราจะมี
อืม
tool ที่เป็น high technology ที่เกิดจากการผลิต
ครับผม
จากทีมงาน อาร์ แอนด์ ดี ภายใน
โอ
เพราะฉะนั้น
้
เงินทุนที่ได้จากการระดมทุนลำดับถัดไปเนี่ยพี่ตุ๋มก็วางแผนเอาไว้ว่าจะใช้ในการต่อยอดในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีจำนวน
ครับผม
tool ที่ใช้ปฏิบัติการ รวมถึงพัฒนาศักยภาพของวิศวกรไทยเราสำหรับอันที่สามก็เป็นเรื่องของการวางแผนในการจ่ายคืนชำระเงินกู้บางส่วนแล้วก็เงินทุนที่เหลือจากการระดมทุนก็พี่ตุ๋มวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการนำมาหมุนเวียนใช้เป็น
โอ้
working cap ค่ะ
ครับผมพูดถึงเรื่องเงินกู้แล้วธุรกิจนี้ถือว่าใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงนะทั้งในเรื่องของบุคลากรเองรวมถึงพวกของวัตถุดิบเองในการที่แบบเอามาเอามาใช้ตรงจุดนี้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ส่วนในส่วนของเงินกู้ของทั้งบริษัทนี้มีอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะตรงจุดนี้ฮะปัจจุบันนี้ฮะ
ก็ลักษณะของตัวเดฟที่มีอยู่ไม่ไม่เยอะมากค่ะถ้าถ้าเกิดกรณีที่
อืม
ตามการคำนวณ การได้เงินจากการระดมทุนเนี่ยเอ่อเงินเงินที่เหลือจากการจ่ายคืนชำระเงินกู้เนี่ยเรายังมีเงินส่วนที่เหลืออยู่พอสมควร
ครับผม ครับผม
ที่จะใช้ในการขยายธุรกิจต่อ
โอ้นะฮะเรียกว่าเราจะมาบุกในส่วนของเนเธอร์แลนด์แล้วก็สหรัฐด้วยเห็นว่าเห็น
ค่ะ ค่ะเนเนเธอร์แลนด์นี่คือจะ cover ทั้งพื้นที่ยุโรป
โอ
ค่ะแล้วก็เจาะพื้นที่ของสหรัฐอเมริกาค่ะ
้ ครับผม ครับผมด้วยว่าเส้นทางของท่อเองเขามีอยู่โอ้ทั้งเก่าทั้งแก่แบบ
เยอะมาก ใช่ค่ะ
มากมายในจุดนี้
ใช่ค่ะ
นะเราคิดว่าเราจะไปคว้า Market Share ในตลาดเนี้ยประมาณเท่าไหร่ฮะกี่เปอร์เซ็นต์ฮะปัจจุบันนี้มีผู้เล่นเนี่ยแบบเดียวกับเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
คือต้องต้องเข้าใจก่อนว่าลักษณะของการเป็นผู้ให้บริการตรวจสอบระบบท่อลำเลียงเนี่ย
ครับผม
ผู้ที่เป็นผู้เล่นในตลาดเนี่ยมีจำนวนไม่เยอะเนื่องจากว่าการผลิต
อืม
tool หรือเทคโนโลยีเนี่ยต้องอาศัยระยะเวลาที่ยาวนานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบระหว่างผู้เล่นที่อยู่ในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศเปรียบเทียบกับปริมาณท่อที่มีผู้ใช้งานอยู่ในโลกใบนี้ค่ะปริมาณท่อที่ใช้งานที่
ครับผม
require เรื่องของการตรวจสอบเนี่ยยังมีอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นในเรื่องของตัว
อืม
Market Share เรามองว่าเรายังมี opportunity สูง
ครับผม
ไม่ต้องไปแย่งตลาดกับใครคือ Market Share เนี่ยรอที่จะให้ทาง
อืม
DEXON เนี่ยเข้าไปทำการตรวจสอบได้ตลอดเวลาค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะเรียกว่าเอ๊ะปัจจุบันนี้สัดส่วนโครงสร้างรายได้ของบริษัทเนี่ยถ้าแบ่งเป็นในประเทศกับต่างประเทศนี่เป็นอย่างไรฮะ
คือ after COVID นะคะสัดส่วนของรายได้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง จะอยู่ในสัดส่วนประมาณในประเทศร้อยละหกสิบห้าแล้วก็ต่างประเทศร้อยละสามสิบห้าค่ะ
ครับผม อืมครับผมถ้าเกิดเราไปบุกที่เนเธอร์แลนด์ยุโรปแล้วกับอเมริกาในสัดส่วนรายได้จากต่างประเทศจะ up ขึ้นมาเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ ใช่ ใช่มีมีการวางแผนเรื่องของเอ่อ Five year plan เอาไว้นะคะก็คือ
ครับผม
long term ของตัว financial plan เนี่ยสัดส่วนการเติบโตของตลาดต่างประเทศจะเพิ่มขึ้นก็คือเป็นสัดส่วนที่จะต้องมีเรื่องของการเติบโตที่สูงกว่าในประเทศค่ะเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ค่ะ
อืมได้ในวันนั้นคือ Market Share เนาะอ่ะผมว่านักลงทุนคงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะว่า
ใช่ค่ะ
Market นอกจาก Market Share แล้วนะครับเขาจะมีในส่วนของเรื่องรายได้กำไรเนี่ยในอดีตนี้การเติบโตนี้เป็นยังไงฮะเอาช่วงก่อนโควิดกับหลังโควิดแล้วกัน
ค่ะ ช่วงก่อนโควิดกับหลังโควิดจริงๆลักษณะการเติบโตของ DEXON คล้ายกันนะคะถ้าเกิดกรณีที่จะพูดเนี่ยควรจะพูดนะระหว่างโควิดกับไม่โควิดอันนี้จะเห็นภาพชัดถ้าเกิดช่วงโควิดเนี่ยเราค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบค่อนข้างสูงเนื่องจากว่ากลไกการทำธุรกิจของ
อ่าครับผม
DEXON เนี่ยเราใช้ทรัพยากรมนุษย์เป็นตัวขับเคลื่อนในการสร้างรายได้ทีนี้ช่วงโควิดเนี่ยโรคที่เกิดการแพร่ระบาดเนี่ยเกิดกับทรัพยากรมนุษย์ทั้งเรื่องของการปิดประเทศทั้งเรื่องของการปิดพื้นที่ที่จะให้คนของเราเข้าถึงหน้าไซต์งานค่อนข้างลำบาก
ครับผม อืมครับผม ครับผม
นะคะทำให้สัดส่วนการการเติบโตของรายได้เนี่ย ไม่ไม่เติบโต stable อยู่ สอง ปีนะคะจนกระทั่งหลัง
อืมครับผม
post covid เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า demand เรื่องของการเรียกเรียกใช้บริการของ DEXON เนี่ยกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติ ทีเนี้ยในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะเห็นว่าอัตราการเติบโตสูงสูงขึ้นค่อนข้างเยอะ
ครับผม
โดยส่วนหนึ่งพี่ตุ๋มมองว่ามันอาจจะเกิดจากการอั้น
อ๋อนานนะนะพูดง่ายๆนะ
การใช้งานใช่ในในสวิตของช่วงโควิดที่ทาง user เองก็พยายามที่จะยืดระยะเวลาการตรวจสอบออกไป
ครับผม
ประมาณนั้นค่ะ
มีอะไรฝากไปถึงนักลงทุนแล้วก็หรือว่าที่ผู้ถือหุ้นนะของบริษัทหน่อยละกันตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ คือในลักษณะธุรกิจของ DEXON น่ะนะคะเอ่อโดยโดยส่วนตัวพี่ตุ๋มเนี่ยเอ่อพี่ตุ๋มมองว่าโดยธุรกิจเนี้ยเขาถือกำเนิดมาจากการที่เอ่อเป็นผู้ให้บริการเรื่องของการตรวจสอบสภาพความสมบูรณ์ของอุปกรณ์ในโรงงานผลิต เพราะฉะนั้นโดยลักษณะของธุรกิจเนี่ยเราอยู่ในเทรนด์ของ
ครับผม
อี เอส จี
อืม
คือเป็นเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเอ่อการรัก้ษาสังคม
โอ
แล้วก็ปกป้องเอ่อทรัพยากรโลกใบนี้ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น ลักษณะที่เราให้บริการกับกลุ่มลูกค้าเนี่ยมันเป็นการให้บริการที่ค่อนข้างที่จะยั่งยืน เพราะฉะนั้นพี่ตุ๋มมองว่าหุ้นที่ทางบริษัท
ครับผม
DEXON เปิดขายให้กับนักลงทุนเนี่ยก็จะเป็นหุ้นแห่งความยั่งยืนเช่นกัน
อืมครับผมเราคิดว่าคนจะแบบว่าโอ้โหมืดฟ้ามัวดินไหมในวันแบบว่าเสนอขาย
ค่ะ
ไอ พี โอ ของเราอย่างนี้นะฮะ
พี่ตุ๋มหวังว่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะผมเชื่อว่าเรื่องราวของบริษัทเองนะเป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับในเรื่องของการเติบโตเนาะเรียกว่าในส่วนของยุโรปนะก็
ค่ะ
นะในช่วงของปีนี้นะสองพันยี่สิบสามรวมถึงปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ปีต่อๆไปนะเรามีทั้งฝั่งยุโรปแล้วก็อเมริกาในจุดนี้นะเป็นอะไรที่
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
น่าตื่นเต้นนะครับนี่คือรายการหุ้น อินไซด์ทอล์ค ในวันนี้ผมเชื่อว่านักลงทุนคงจะได้รับข้อมูลนะได้ว่าก่อนที่จะหุ้นจะขายแล้วก็จะเทรดนะเรียกว่าอยากรู้อะไรแบบลึกๆไปดูใน filing นะครับเราทั้งสองคนต้องขอตัวอำลาท่าน
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชมผู้ฟังไปกันครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ